สวัสดีครับ เช้านี้ที่โดมครับผม กำลังรื้อเวที เพื่อที่ ไปอุดรเมื่อไหร่ไปอุดรเมื่อไหร่น้อง
ไปพรุ่งนี้ครับปะ
พรุ่งนี้เช้าไหม
แต่ได้ยินว่ารถเวทีออกก่อนไง
ไปวันนี้ใช่ไหม
ครับผม น่าไปวันนี้แหละรถเวทีเนี่ยรถพวกผมออกพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหม อ๋อเวทีไปติดตั้งวันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ขอบใจมาก น้องมิก
น้องบิว
น้องบิวน้องบิว น้องบิวน้องบิวนำชื่อไปแล้วโอเคนะบิวนะขอบคุณมากขอบคุณมาก น้องบิว ครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ฮะดูบรรยากาศฮะ ถ่ายดูบรรยากาศสักคลิปครับผม สวัสดีครับ อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังขององค์กรเรานะฮะ คอนวอย คอนวอย ไปเมื่อไหร่ฮะคอนวอยไปกี่โมงครับ
ประมาณ ได้ยินลูกพี่ว่าหาโมงครับ หาโมงเย็นครับ
ห้าโมงเย็นเดินทาง ไปถึงโน่นก็ประมาณเที่ยงคืน
ก็ถึงร้อยกว่าโลอยู่
สี่ห้าทุ่มไม่ถึง อ๋อร้อยกิโลก็ติดตั้งเลย
แต่ดูสถานที่ก่อน
ก่อนแล้วก็ติดตั้งทำกลางคืนเลยป่ะ หรือว่าเช้า
ยัง ยังไม่รู้เลย
แล้วแต่นะ
ครับ
แล้วแต่เหตุการณ์ โอเคครับขอบคุณมากครับมีบรรยากาศรื้อหมดแล้วเวทีที่แสดงวันนั้น ขอบคุณครับพี่ๆครับสวัสดีครับ ดูบรรยากาศข้างๆรอบๆครับ
พี่มดสวัสดีครับ
สวัสดี แกงอะไรเนี่ย
ผัดหน่อไม้ ดูเขาสวยปะเนี่ย
ฮะ
เขาสวยผัดหน่อไม้
ผัดไม้ เป็นไง
อะไรครับ
เป็นไงตุ้ย
ก็โอเคครับ
พ่อพระเอกรูปหล่อผู้อยู่เบื้องหลังที่มีคุณภาพ
โอ้ย
คุณภาพนะ
ไม่เท่าไหร่หรอก
แฟนคลับเอฟ ซี เขาโอเคอ่ะแต่ตุ้ย
ก็มีทุกคนแหละมีคุณภาพทุกคนแหละ
เออ
แล้วพี่ทานข้าวยัง
เอาเลยตามสบาย น้องรัก เนี่ยชุดแดนเซอร์ครับเดี๋ยวดูข้างหลัง ดี สวัสดีครับทุกคนถ่ายได้ไหมเนี่ย
ถ่ายได้ครับ
ถ่ายได้แล้วนะ
อันนี้เป็นงานเก็บ ค่ะ
โอเคก๊อฟลูกก๊อฟนะเริ่มเลยนะก๊อฟนะ
จ้า
นะขอบคุณมาก
จ้า
อะไร มีอะไรก็ว่าอีกทีนึงนะก็เอาแล้วนะขอบคุณมากครับลูกกอล์ฟครับลูกกอล์ฟนี่ก็เอ่อ จะเป็นคนที่กางเต็นท์ให้นะลูกกอล์ฟนะ อันนี้ครับลูกกอล์ฟกางเต็นท์ให้ครับแล้วก็เอ่อกุ้งเขางานเยอะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เขามีเอ่อทำให้หลายคนไง โอเคก็ได้ลูกกอล์ฟมาแล้วขอบคุณมากลูกกอล์ฟสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับอันนี้ เอ่อแดนเซอร์ของเราฮะเอ่อเก็บงานฮะเพื่อที่จะไปพรุ่งนี้ ทีนี้เดินทางยาวเลยนะเดินเข้ากรุงเทพด้วยใช่ไหม เข้ากรุงเทพด้วยป่ะ เข้าด้วยใช่ไหมโอเคอ่ะน้อง มีผู้หญิง เอ่อสาวสวยอยู่คนเนี่ยคนเนี้ย สวยสุดแล้ว
ไม่ใช่เรื่องจริง
ฮะ
มันมันคือเรื่องจริงค่ะ
มันไม่ใช่เรื่อง
มันเป็นเรื่องจริง
เรื่อง เป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงน้องเขาน่ารักนะ
ยี่สิบเก้าไง
อืม
แต่เดินทางมืออื่นหมายถึงคุณลงกรุงเทพละสามสี
อืมบรรยากาศครับผม อันนี้น้องคนนี้มาใหม่นะเนี่ยขยันนะเนี่ย น้องขยันนะเนี่ยน้องเนี่ยนะ เรียบร้อย มาอยู่ยาวแล้วนะ
ใช่ค่ะจะสองเดือนแล้วแป๊บๆเอง
สองเดือนแล้วนะ
ค่ะ
โอเคนะน้องนะตั้งใจทำงานนะครับผมสวัสดีครับ แดนเซอร์เราเก็บชุดนะครับผม เก็บชุด เก็บชุดแล้วก็แต่งเติม ส่วนที่ขาด บรรยากาศหลังเวที เตรียมตัวเดินทางนะครับแฟนคลับครับผม เตรียมตัวเดินทางไปเล่นที่อุดร ใกล้ๆแล้วก็ วันที่หนึ่ง บอวินชลบุรีผมได้กลับที่พักผม ยี่สิบเก้าผมกลับเลยครับถึงโน่นสามสิบ
ลวดมันมีสักนี้ มันมีแค่สองม้วน
สวัสดีครับหัวหน้า
ครับผมโอ้ยหัวหน้าอยากอายเนี่ยอยากหัวหน้า
สวัสดีครับหัวหน้า สวัสดีครับผู้
อย่าเรียกนะพี่รถ
สวัสดีครับหัวหน้าครับผม
อยากอายเว้ย เอามาอีกเอามาอีกหลายเติบ
นี่ครับ หัวหน้า
กันยังไงยังไง
อันนี้หัวหน้าช่างครับผม จากคนงานธรรมดาก็ได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้าช่าง
เอามันบ่คือกันเลยบ่าผลบ่คือกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเทียบเทียบก็เทียบ
ยินดีกับอ่าสามีหรือเปล่าครับผมที่เป็นหัวหน้าช่างนะเป็น
ค่ะหน่วยยินดีกับสามีหรือเปล่าน้อยค่ะยินดีค่ะ
ที่มา <laughs> ก็หน่วยก็
<laughs> ยากไร
ก็เป็น เป็นหัวหน้าช่างนะ
จ้าเป็นหัวหน้าช่างช่างจำเป็น
อ่า
<laughs> ช่างจำเป็นป๋าช่างจำเป็น
อืม
<laughs>
แล้วจะออกเดินทางเมื่อไหร่ครับ
อ่าทีมพ่อน้อยเพิ่นจะออกมือแรง
อ่า
แต่ว่าประดับออกมืออื่นจ้ะตอนเช้าไปจังหน่อย
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้
จ้าแมนจ้า
ครับผมแล้วเราจะไปนัดกันที่อุดรพอจะไปกันได้ไหมเนี่ยพอจะมีเวลาป่ะ
หืม
ฮะ
หืม
พอจะมีเวลาป่ะ
ไปไหนพี่มดไปไอ้นั่นที่ว่าพูดกันไว้น่ะเหรอ
อ้าวก็ อ่าที่ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางสิ่ง
ถ้าไปแต่เช้าน่ะมีถ้าไปสายไม่มี
ก็แล้วแต่แต่แต่พี่อ่ะแล้วแต่พี่หนุ่ยอ่ะผมคงจะไปพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
พรุ่งนี้เช้าใช่ไหมได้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 
ใช่ เดี๋ยวโทรนัดอีกทีนะ
ได้ครับได้ได้
ขอบคุณพี่หนุ่ยอย่างสูงครับหัวหน้าช่างครับอันนี้แฟนคลับ เอฟ ซี เป็นหัวหน้าแล้วครับผม สุดยอดจริง โอเคครับผม โอ้โห ว่าไงวะ พระเอกรูปหล่อใส่เสื้อหล่อเลยนั่นเองอ่ะ อ่ะ แม่โฮม
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เป็นไงจ้าแม่โฮมจ๋า
การซอยกันดูแลความสะอาดจ้าช่วงนี้
เรียบร้อยนะ
แม่นจ้ะดูแลความสะอาดแล้วก็อันนั้นให้หมู่ผู้ชายแถวมันเฮ็ดไว้
เหรอ เรามาเป็นละทำงานเริ่มทำงานวันนี้ละ
ใช่เริ่มแล้วจ้ะ
วันนี้อะ
แต่บ่ได้เฮ็ดเต็มที่แต่ว่าเราก็ซอยเพิ่นไปซื่อๆ
นะ
ก็ช่วยกันไปคนละอย่างสองอย่างเพราะว่าเราเราแผนกนั้นก็เพิ่นหลายคนแล้วเราก็มาเฮ็ดแผนกอื่นนะ
นะ อืม อืม
ช่วยๆกัน
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
จ้า หือ
ที่
เข้าปาก
อุดร
จ้าแม่นอุดร
เจอกันนะเราเจอกันยาว
พรุ่งนี้เจอกัน จ้ายาว
สองร้อยงาน อีกฤดูกาลนึงอย่าหนีไปไหนก่อนนะ
<chuckles> บ่ไปดอกป๋าบ่ไปถ้าร่างกายไปได้คือไป
เหรอ เหรอ อ่า
ขอขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไปนำหมู่ได้เท่านั้นแหละครับ
เออ ถ้าป๋ามดไหวป๋ามดก็จะอยู่ยาวถ้าป๋ามดไม่ไหวก็อย่างว่า
อยู่อยู่ ไม่ใจเรารักแหม
มันสุดๆใช่แต่สุขภาพเราไปได้เดินได้เราก็ไปได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อันการสุขภาพขอให้สุขภาพเราไปได้กับเพื่อนกับลูกๆกับทีมงานก็พอแล้ว
คนเรามันสำคัญที่สุด ครับ ครับ ครับผมก็ เอ่อพี่ก็ยังยังยังแข็งแรงอยู่
จ้ะแข็งแรงป๋าแข็งแรงไอ้ห้องเนี่ยขนาดขนาด
แข็งแรงอยู่
เป็นอ่อนแอไหมไปคล้ายๆแบบอ่อนแอคือผู้หญิงไหมไหม
อ้าวก็ผู้หญิงก็ต้องอ่อนแอดิใช่ไหมไม่ใช่ผู้ชายเออ
<laughs> ไม่มันน่าจะแข็งแรงกว่านี้นะ
ไม่ไม่ไม่เราเป็นผู้หญิงก็ต้องอ่อนแอถูกต้องแล้ว
อ่อนแอ อ่อนแออะไรก็อ่อนแออ่อนแอ
อ่อนแอตามเพศตามอ่อนแอตามเพศโอเคนะแม่โฮมนะ
จ้าจ้า ตามเข้าไป
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณจ้าบ๊ายบาย
ับ สวัสดีครับเต้าเบิร์ด สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับเต้าเบิร์ด
มาขอกินกับเขา
ยังขอกินเลย
มาขอกินกับทีมงานเขา
ไงตาเอ้ย นะ
ครับ
ตำรวจนะนะ
ตำรวจตำรวจดูเสื้อดูดูเสื้อก่อน เอากินข้าวยัง
อ่ายังไม่ได้กินอะไรเป็นไงฮะเดี๋ยวจะเอารถไปล้าง เต้าเบิร์ดสบายดีครับผม
อืม
มีความสุข
ผมเจ็บ เจ็บไอ้หน้าอก
เจ็บเป็นไรครับผม
ตอนเนี้ย ไม่รู้อยู่ข้างในเจ็บอยู่ตอนเนี้ย
อ่า
เจ็บมากเจ็บ
เจ็บร่างกายยังพอทนแต่เจ็บหัวใจนี่ทนได้ไหม
ครับผม
ทนได้ไหม
ทนได้เหมือนเดิม
<laughs> ขอให้เต้าเบิร์ด หัวใจสุขภาพ หัวใจหรือว่าเจ็บแขนเจ็บขาเจ็บอะไรก็ขอให้หายวันหายคืนนะครับ
สาธุ
เต้าเบิร์ด สู้ชีวิต
ชีวิต
อ่า ชีวิตต้องสู้ น้องเต้าเบิร์ดแล้ว
ไม่สู้ก็อยู่ไม่ได้ ทำงานหาเงิน เลี้ยงครอบครัว
เต้าเบิร์ดต้องต้องเลี้ยงใครบ้างอ่ะ
เลี้ยงตัวเอง เลี้ยงเนี่ย
เหรอ
พ่อแม่น้องส่งน้องเลี้ยงอีก
เหรอ อ๋อ
ไม่ใช่มาหาเงินแค่คนเดียวนะป่า
อ่ะอ๋อแล้ว
ไม่ใช่มาหาเงินแค่คนเดียวนะผมต้องต้องส่งน้องเรียน
ครับผม ครับผมทุกคนต้องมีภาระนะ
ครับ
ก็ขอให้
ส่งไปให้พ่อแม่ใช้บ้าง
ครับผม
ส่งน้องเรียน ที่สำคัญ
พ่อแม่ยังอยู่อ่ะส่งไปเถอะมันเป็น
ที่สำคัญก็ พ่อแม่กับน้องแหละน้องแหละ
มันเป็น ครับผม
จะส่งจะส่งเรียนพยาบาล
อ๋อ
จะส่งเรียนพยาบาล ตอนนี้อยู่มัธยมอยู่น้องสาว ผมมีน้องสาวหนึ่งคน
น้องสาว อายุเท่าไหร่ครับผมมอะไรละ
น่าจะสิบห้าสิบหกประมาณนี้แหละ
มมมสามมสองม
ประมาณนี้มสาม
โอเค
มสามมสี่
อ่าขอให้สำเร็จครับต้าเบิร์ดขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอให้แฟนคลับเยอะๆสนับสนุนต้าเบิร์ด นะ มีอะไรจะฝากช่องป๋ามดไหม
แต่ผมเจ็บเจ็บหน้าอกมากเลย
ไม่มีอะไรจะฝากช่องเต้าช่องป๋ามดไหม
ก็ฝาก เอฟ ซี ช่องป๋ามดครับ ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
ฝากติดตามช่องตาเบิร์ดด้วย
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับต้าเบิร์ดครับผมคลิปนี้บรรยากาศครับผม สวัสดีทุกท่าน ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official สวัสดีครับกดติดตามป๋ามดด้วยครับ